มื้อนี้ก็สิพามาเที่ยวบ้านแมด บ้านแมดตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี อันนี้ก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายของเพิ่น อยู่ข้าง ฝายใหญ่ ฝายใหญ่ก็อยู่บ้านแมดเด้อครับ อยู่บ้านแมด ตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
รถก็แล่นมาจาก ทางบ้านสามพร้าว หรือมาจากมหาลัยราชภัฏ จะแล่นเข้าไปในตัวเมือง อุดรธานี นี่ก็คือบ้านแมด รถเข้าไปตัวจังหวัดอุดรธานี ด้านนี้ก็ รถจะแล่นมาออกมาจากตัวจังหวัดอุดร จะแล่นไปเข้าบ้านสามพร้าว เข้าไป มหาลัยราชภัฏ ออกไปหนองหานไปพิบูลรักษ์ หรือไป คำชะโนดไปบ้านดุง ไปอำเภอเพ็ญ ไปสร้างค่อมที่มาผ่านบ้านแมด อันนี้ก็ภายในหมู่บ้านของเพิ่นด้านทางทิศเหนือของบ้านแมด บ้านแมดกับตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี กับภาพเบื้องบรรยากาศ ถนนหนทาง นี่รถแล่นเขาในตัวเมืองอุดรธานี รถหลายครับ แล่นมาจากบ้านสามพร้าว หรือมาจากมหาลัยราชภัฏโคกหินปูน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบด้วยครับ